สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้จะมาให้ทุกท่านนั้นชมบอนสีสายพระเนตร กับบอนสีที่มีชื่อว่าศรีเบญจรงค์นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าบอนสองชนิดนี้ทำไมมีลวดลายคล้ายๆกันนะครับผมทุกท่าน ก็เพราะว่า ต้นที่เขาผสมเกสรนั้นมาจากบอนสีศรีเบญจรงค์นั่นเองนะครับ จากที่ผมเคยอ่านประวัติเคยศึกษามานะครับกับ ผสมกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะบ่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าที่หลักๆหรือว่าจุดเด่นหรือว่าลักษณะของเพิ่นนั่นก็ เห็นชัดนะครับผมเนาะจะคล้ายๆบอนสีศรีเบญจรงค์นะครับผมแต่ว่าบอนสีสายพระเนตรนั้นนะครับผมเนาะทรงของเพิ่นนะครับจะเป็นทรงออกสามเหลี่ยมนะครับผมทุกท่านนี่ครับ เป็นทรง นี่ครับสะโพกเพิ่นกว้างออกมาแล้วก็จะไปแหลมตรงปลายนะครับผม นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใบเพิ่นนะครับ แต่ว่า บอนสีศรีเบญจรงค์นั้นเพิ่นจะออกทรงมนๆนะครับผม นี่ สำหรับบอนสีสายพระเนตรนั้น ก้านเพิ่นจะสีเขียวแบบหมดจดนะครับผมท่านบ่มี ลายนะครับ แต่ว่าก้านของบอนสีศรีเบญจรงค์นะครับเพิ่นก็จะ มีเส้นหรือว่าสะพานวิ่งนะครับผมเล็กน้อยนะครับผมหรือว่า มีการลายๆนะครับปนอยู่นะครับผมแล้วก็ออกโทนเขียวเช่นเดียวกันนะครับผม บอนสองตัวนี้นะครับผมก็มี เอกลักษณ์มีความสวยคล้ายๆกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผมที่ จะหามาสะสมนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับเผื่อใคร เกิดความสงสัยนะครับผมทุกท่าน สำหรับข้อแตกต่างของเพิ่นนะครับ ชัดเจนนะครับผมบอนสีศรีเบญจรงค์นั้นเพิ่นจะมีกระดูก ใบเป็นสีเขียว แต่ว่าบอนสีสายพระเนตรนั้นเพิ่นจะออกไปทางขาวนะครับ มีสีเขียวตัด ตัวแทรกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมทุกท่านเวลาเพิ่นกัดสีหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นยังกัดสีบ่หมดก็จะเป็นลักษณะกระดูกเขียวเช่นนี้นะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็ สำหรับคนที่ชอบไม้ลาย ชัดๆสวยๆก็จะนิยมไปสะสมนะครับผมทุกท่านเพราะว่าราคาปัจจุบันนี่ราคาบ่ค่อยแพงแล้วนะครับ สามารถที่จะจับต้องได้แล้วนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็นำมารีวิวเพื่อเปรียบเทียบให้ดูสำหรับคนที่ชอบไม้ลายสวยๆสองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ลองไปหาสะสมมาเบิ่งเด้อครับผมทุกท่าน ทางสวนนั้นก็ มีเป็นบางช่วงนะครับผมเนาะถ้าช่วงไหนสวยๆแล้วก็จะ มาแบ่งหรือว่ามารีวิวให้รับชม ในรูปแบบนี้นะครับผม สำหรับบอนสีนั้นมีมากมายหลายอย่างนะครับค่อยๆดูไปว่าท่านชอบสิ่งไหนก็ค่อยๆเอฟเอาละกันนะครับผมแล้วก็ วิธีการดูแลต่างๆนะครับโปรดติดตามไว้นะครับผมจะ มาอธิบายเป็นบางช็อตบางคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเทคนิคการดูแลบอนสีนั้นบ่ง่ายและก็บ่ยากเกินไปนะครับสำหรับทางสวนก็ดูแลแบบนอกตู้แบบธรรมชาติอย่างนี้นะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะได้ชื่นชมความสวยงามของเขาด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตาม เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ